สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมการประชาคมรับฟังความคิดเห็น พร้อมการคัดเลือกคณะกรรมการกลุ่มผู้สูงอายุ ชุมชนสันต้นปินกับชุมชนแม่สอดวิลล่าค่ะ
ณ ที่ทำการชุมชนสันต้นปินกับชุมชนแม่สอดวิลล่า เขตเทศบาลนครแม่สอด ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐ ปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอด สั่งการให้สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด เจ้าหน้าที่กองช่างและเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ทำการประชาคมรับฟังความคิดเห็น พร้อมการคัดเลือกคณะกรรมการกลุ่มผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินกับชุมชนแม่สอดวิลล่า โดยเริ่มจากเจ้าหน้าที่กองช่างได้มาเสนอแนะรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับบ้านเรือนที่อยู่ติดกับลำห้วยแม่สอด และต้องการสร้างที่พักอาศัยใหม่ ที่ผ่านมาการก่อสร้างที่พักอาศัยจะต้องห่างจากลำห้วยเป็นระยะ 6 เมตร ต่อไปให้เหลือเพียงแค่ 3 เมตรเท่านั้น ซึ่งชาวชุมชนสันต้นปินยกมือเห็นชอบในการจัดทำร่างเทศบัญญัติในครั้งนี้ และหลังจากนั้นทางเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคมจัดโครงการเลือกตั้งคณะกรรมการกลุ่มผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2566 สำหรับชุมชนสันต้นปินกับชุมชนแม่สอดวิลล่า ผู้ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุชุมชนสันต้นปินได้แก่ นางสุพินโพธิสุวรรณ และหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุชุมชนแม่สอดวิลล่าได้แก่ นางธนานุชกชานนท์ ซึ่งแต่ละชุมชนสามารถคัดเลือกหัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุได้ 1 คน และเลือกคณะกรรมการผู้สูงอายุได้ 5-9 คน ทางเทศบาลนครแม่สอดได้ทำการเลือกตั้งคณะกรรมการกลุ่มผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2566 ขึ้น เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ในเขตเทศบาลนครแม่สอดทั้ง 20 ชุมชน และเพื่อให้กลุ่มผู้สูงอายุมีบทบาทหน้าที่ของตนเองร่วมกันกับชุมชนได้ในพื้นที่ สามารถปฏิบัติงานเป็นต้นแบบและมีความสมัครสมานสามัคคีกันเกิดขึ้น